เคลือบแก้วมาไม่ถึงอาทิตย์ เดี๋ยวจะรื้อทำใหม่นะครับ ลูกค้าบอกว่ามันไม่เงาเหมือนเคลือบกับโน้ตนะครับผม เบลอไปหมด ขนคิ้วขนอะไรไม่เห็น เพราะผิวรถมันไม่ค่อยเรียบครับ มันเป็นคลื่นๆขัดปรับผิวส้มเรียบร้อยแล้ว ยังไม่ได้เคลือบนะครับ ยังเงาขนาดนี้เลย นี่แหละครับที่หลาย ๆ ที่เขาไม่ได้ให้คุณนะครับ สวัสดีครับ พี่โน้ตจากบ้านคนรักรถนะครับผม วันนี้นะครับเราอยู่กับ Mercedes-Benz ซี สอง สอง ศูนย์ ดี นะครับ ลูกค้าท่านนี้เพิ่งออกรถมาใหม่ไม่ถึงอาทิตย์นะครับ แล้วบอกว่าโน้ตเอารถไปเคลือบแก้วตัวท็อปให้หน่อย เพราะว่าคันนี้นะครับลูกค้าบอกว่าเคลือบมาแล้วครับ เคลือบแก้วมาไม่ถึงอาทิตย์ เดี๋ยวจะรื้อทำใหม่นะครับ ลูกค้าบอกว่ามันไม่เงาเหมือนเคลือบกับโน้ตนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันไม่เงาอย่างไร และเรารู้ได้ยังไงว่าคันนี้เคลือบแก้วมาแล้วดูนะ เม็ดน้ำกลมเห็นไหมครับ เม็ดน้ำกลมเป็นเม็ดเม็ดวิ่งออกนะ เนี่ยครับเป็นเม็ดน้ำเป็นกลมๆวิ่งออกแล้วนะครับ แต่ผิวรถนั้นน่ะยังเด้งน้อยไปนะครับ ยังเด้งไม่ถึงขั้นสุดนะครับ และผิวรถนะครับ ก็ไม่ค่อยเงาครับ มีผิวส้มเยอะนั่นเองนะครับ ลูกค้าบอกให้รื้อทำใหม่เลย เดี๋ยวผมจะอินเสิร์ตให้ดูนะครับ ว่าก่อนทำผิวเป็นยังไง หลังทำเสร็จผิวเป็นยังไง เดี๋ยวเราปล่อยช่างทำงานก่อนนะครับ ไปชมกัน ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็นำรถมาล้างทำความสะอาดนะครับ แต่ตอนนี้เราล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ที่กำลังเห็นช่างกำลังขัดขัดถูๆอยู่เนี่ยนะครับเขาเรียกว่าดินน้ำมันนี่นะครับ เป็นดินน้ำมันแบบเอาไว้ขัดผิวรถที่มันสากๆนั่นเองนะครับ ขัดออกรูปและส่วนเกินของรถที่มันสากๆเนี่ย มันก็จะเรียบลื่นนะครับ ปกติรถใหม่ๆอย่างเงี้ยเพิ่งจะเคลือบแก้วมาไม่ควรสาก แต่คันนี้เนี่ยผมเอามือลูบเนี่ยสากมากแบบเนี่ยสะดุดมือเลยกึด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 ตลอดเลยนะทั้งคัน แสดงว่าการเตรียมผิวตั้งแต่เริ่มแรกเลยเนี่ยก็ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ เราก็ให้ช่างเนี่ยทำการ ลูบดินน้ำมันใหม่ทั้งคันเลยนะครับ เดี๋ยวพอเราลูบเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะล้างเก็บแล้วก็เอาไปเริ่มขัดนะครับ แล้วคราวนี้ detail อยู่ตรงนี้ครับ ตอนที่เราขัดเก็บรายละเอียดนะครับ เพราะเราจะมีการขัดปรับผิวส้ม เพื่อให้ผิวรถนั้นเงากว่าสีรถจากโรงงานปกตินั่นเอง เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไง นี่เลยครับ ไฮไลท์เราอยู่ที่ตอนขัดปรับผิวครับ หลาย ๆ ที่ครับ ขัดปรับผิวก็แค่พอขัดแบบให้รถมันไม่มีรอยแล้วก็จบ แต่สำหรับเราไม่ใช่ครับ การที่จะให้รถนั้นเงาเป็นผิวคมๆเหมือนกระจก มันต้องขัดปรับผิวส้มเท่านั้น ซึ่งโรงงานทุกโรงงานเวลาทำรถออกมามีผิวส้มหมดครับ มากน้อยแตกต่างกันไป ซึ่งการขัดปรับผิวส้มเนี่ยมันก็ต้องชำนาญและมีเครื่องมือเฉพาะครับ มาดูนี่ผิวส้มคืออะไร ตรงนี้เลยครับ เวลาเรามองไปที่เงาสะท้อนนะครับอ่าเนี่ยอย่างเงี้ยมองไปที่หลอดไฟเห็นไหมครับ เนี่ยอย่างเงี้ยลงไปที่หลอดไฟเห็นไหมก็จะเห็นว่าผิวหลอดไฟที่เราเห็นเนี่ยมันจะเป็นคลื่นๆเป็นทุกคัน เป็นมากเป็นน้อยเป็นทุกคันเป็นคลื่นๆนะครับเป็นคลื่นๆเป็นคลื่นๆอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆเห็นไหมครับอ่าเป็นที่คลื่นๆอยู่บ้างอ่า ซึ่งตรงนี้แหละเราจะขัดปรับลดคลื่นให้มันลดลงให้มันเงานะครับ มาดูด้านข้างยิ่งชัดนี่ครับ บริเวณด้านข้างนะครับเวลาเรามองเงาสะท้อนเนี่ยเบลอไปหมดขนคิ้วขนอะไรไม่เห็นเพราะผิวรถมันไม่ค่อยเรียบครับมันเป็นคลื่นๆซึ่งเรานี่แหละก็จะทำการขัดปรับผิวส้มนะครับให้มันคมขึ้นนะครับส่วนเรื่องความหนาของแลกเกอร์เนี่ยที่จะสูญเสียไปเนี่ยก็น้อยมากๆนะครับสีรถคันนี้ปกติก็อยู่ประมาณหนึ่งร้อยไมครอนบวกลบเราจะขัดให้มันหายไปประมาณสามไมครอนนะครับเดี๋ยวผมมาวัดให้ดูกันนะครับว่าความหนาของรถเดิมเท่าไหร่และเดี๋ยวหลังขัดเหลือเท่าไหร่ดูกัน และตอนนี้นะครับเครื่องวัดความหนาสีอยู่ที่ผมแล้วอ่ะเราจะวัดดูนะครับเดิมๆก่อนขัดเนี่ยได้ความหนาที่เท่าไหร่หน่วยเป็นไมครอนนะครับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดไมครอนนะครับอ่ะผมจะวัดอีกขยับจุดหน่อยมันจะเปลี่ยนนิดนึง หนึ่งร้อยสิบสี่ไมครอนมันจะสวิงอยู่ประมาณนี้นิดๆหน่อยๆเพราะสีรถทั้งคันก็หนาไม่เท่ากันอ่ะแล้วเดี๋ยวเราจำไว้นะครับประมาณหนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยสิบสี่ประมาณนี้ก่อนขัดแล้วเดี๋ยวหลังขัดเดี๋ยวเท่าไหร่มาดูฝากระโปรงกันบ้างนะครับมาดูฝากระโปรงตรงนี้ยังไม่ได้ขัดดูนะอ่ะตรงนี้นะ หนึ่งร้อยสิบเก้าไมครอนอ่ะขยับมานิดนึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้าไมครอนนะครับอ่ะอีกจุดหนึ่งตรงนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบหกไมครอน เดี๋ยวหลังขัดปรับผิวส้มเสร็จมาวัดกันดูใหม่ว่าผมขัดบางลงไปแค่ไหนบางคนกลัวสีบางต้องดูตรงนี้เลยนะครับไปปล่อยช่างขัดไปก่อนขัดเสร็จเดี๋ยวมาดูกันครับ ตอนนี้ขัดปรับผิวส้มเรียบร้อยแล้วยังไม่ได้เคลือบนะครับยังเงาขนาดนี้เลยนี่แหละครับที่หลายๆที่เขาไม่ได้ให้คุณนะครับเขาก็จะแค่ขัดธรรมดาลบรอยแล้วก็ลงน้ำยาเคลือบเลยของเราปรับผิวส้มเงาระดับไหนลองมาดูใกล้ๆครับเห็นไหมครับฝากระโปรงเดิมทีเนี่ยก็เงาระดับหนึ่งแล้วอันนี้คือผิวกระจกเงาสะท้อนชัดเจน คือถ้าสองหน้าก็เห็นขนคิ้วเห็นเส้นผมชัดเจนนะครับอ่ามาดูด้านข้างดีกว่านี่ครับด้านข้างนะครับ เงาชัดเจนนะครับเงาสะท้อนเนี่ยคือชัดเจนคมเหมือนใกล้เคียงกระจกเลยนะครับและสิ่งที่หลายๆคนกังวลกันก็คือความหนาของสีรถ จำได้ไหมครับก่อนขัดเราวัดกันไว้ได้เท่าไหร่ประมาณหนึ่งร้อยสิบต้นๆนะหนึ่งร้อยสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยสิบสี่ผมวัดให้ดูเลยหลังขัดนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบจุดอาจจะไม่ตรงจุดเดิมคือถ้ามันมีการขยับจุดนิดเดียวเนี่ยมันจะเพี้ยนเลย หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ หนึ่งร้อยสิบแปด นี่ผมวัดกี่เขี่ยให้ดูนะ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดอ่าน่าจะใกล้เคียงจุดเดิมแล้วมันเลยแบบได้ประมาณนั้นหนึ่งร้อยสิบหกอ่ะอีกนิดนึงแถวๆนี้ ร้อยสิบหกแสดงว่าความหนาของสีเนี่ย ไม่รู้สึกบางเลยนะครับที่ขนาดเราขัดจนแบบเรียบเลยนะสีรถบอกเลยนะไม่ได้บางลงแต่จริงๆแล้วคือมันมันเอาเอาส่วนเกินที่มันเป็นขึ้นๆเนี่ยออกไปนิดนึงนะครับนิดเดียวนะครับคือสิ่งที่เอาออกไปเนี่ยเอาตามตรงนะครับ ไทเทียมนะครับเม็ดเลือดแดงคนเราอะเจ็ดไมครอนครับหายประมาณ สองถึงสาม ไมครอนเนี่ยหายไปเล็กกว่าเม็ดเลือดแดงอีกครับน้อยมากหลังจากที่ขัดเสร็จแล้วขั้นตอนของเราการต่อไปนะคือเดี๋ยวเอารถไปล้างฝุ่นผงขัดก่อนนะครับแล้วก็จะเอารถไปเคลือบเรซินกันแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวตามไปชมกันเป็นอย่างไร เป็นไงบ้างครับ เคลือบพรีเมียมซูเปอร์เรซินโปรแกรมท็อปสุด ขัดปรับผิวส้มก่อน แล้วลงน้ำยาให้เป็นระบบกึ่งทากึ่งพ่น แล้วก็มีเคลือบภายในพรีเมียมนะครับ นี่แหละครับจุดเด่นมันอยู่ที่การเตรียมผิวที่รถจะเงาได้คมได้ขนาดนี้ครับ อยู่ที่การเตรียมผิวแบบขัดปรับผิวส้มนะครับ ที่อื่นเขาไม่ทำให้แบบนี้หรอกครับ เพราะว่าหนึ่งเลยมันเสียเวลาสองเนี่ยถ้าช่างไม่มีความชำนาญขัดออกไปเนี่ยกว่าจะได้แบบนี้หลายวัน และอาจจะเกิดความเสี่ยงต่อสีแตกได้นะครับ แต่เราชำนาญด้านนี้ฮะเงาไหมครับ นี่ด้านข้าง นี่รถสีบรอนซ์นะครับ นี่รถสีบรอนซ์นะครับ เงาไหมโอ้โหเงาสุดๆเนี่ยอะแหวกออกโอ้เงาสะท้อนแบบเงาสุดๆนี่คือรถสีบรอนซ์นะครับรถสีบรอนซ์ถ้าเป็นรถสีดำรถสีแดงรถสีเข้มๆบอกเลยครับว่าเงากว่านี้อีกหลายเท่าตัว นี่รถสีอ่อนอย่างเงาได้ขนาดนี้เลยนะครับ และนี่นะครับ เอฟเฟกต์พิเศษนะครับของเคลือบเรซินนะครับก็คือ ตัวนี้เลยเป็นขนแมวอ่อนหายเองได้ เมื่อโดนความร้อนคำว่าเป็นขนแมวอ่อนคือ เวลาล้างทำความสะอาดเนี่ย ตามชิ้นงานฝากระโปรงบางทีมันจะมีรอยขนแมวเล็ก ๆ น้อยๆมา แล้วเวลาบางทีเนี่ยเราจอดในโรงรถหรือบางทีเราเห็นตามหลอดไฟแสงมันกระทบหรือพระอาทิตย์ มันจะเห็นเป็นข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 น เจ้าเคลือบเรซินตัวท็อปเนี่ยรอยพวกนี้เวลาโดนแดดร้อนๆจัดๆสักครึ่งชั่วโมงรอยมันจะจางหายเองได้บางส่วน อ่อนๆรอยอ่อนๆจะหายเองหมดเลย จะเหลือแค่รอยลึกๆเท่านั้น เป็นนวัตกรรมที่ดีที่สุดด้านการเคลือบในปัจจุบัน ก็คือมีเฉพาะที่บ้านคนรักรถเพชรบุรีที่เป็นเคลือบเรซินแบรนด์อาร์เมอร์เท่านั้นนะครับ เราเคลือบให้หมดทุกชิ้นส่วนนะครับ สีรถ ล้อแม็กพลาสติกซีซีกระจังหน้า รวมถึงกระจก เราจะแยกน้ำยาเคลือบตามพื้นผิววัสดุนะครับ แล้วตัวท็อปเนี่ยเรซินเรามีเคลือบภายในพรีเมียม เดี๋ยวพาไปดูกันว่าเคลือบภายในพรีเมียมเป็นยังไงไปไปชม นี่เลยครับ เคลือบภายในพรีเมียมด้านในของห้องโดยสารนะครับ พวกวัสดุที่เป็นหนัง เนี่ยครับพวกนี้เราจะพ่นเคลือบอาจจะเป็นบางจุดอาจจะทาจุดเล็กๆน้อยๆแล้วก็มีการพ่นเก็บเพื่อให้น้ำยาเข้าตามซอกได้อย่างทั่วถึงนะครับ เวลาเคลือบไปแล้วสีจะเข้มขึ้นนะครับ ตรงประตูเนี่ยเราก็จะแบบทำตัวอย่างให้ดูว่าเคลือบกับไม่เคลือบสีจะต่างกันนะครับ เคลือบสีจะเข้มขึ้น เข้มขึ้นแต่ไม่เหนียวเหนอะหนะนะครับ ไม่เหนียวเหนอะหนะดูพรีเมียมดูแพง ข้อดีของงานเคลือบพรีเมียมนะครับหนึ่งเลย ดำฉ่ำทนหลายเดือนประมาณ หกถึงแปด เดือนต่อการเคลือบเพียงหนึ่งครั้งนะครับ อย่างที่สองเวลาเบาะเนี่ยมันเลอะคราบกางเกงยีนหรือคราบครีมกันแดดมันเช็ดออกง่ายครับ มันไม่ค่อยจับฝังแน่น อย่างสุดท้ายครับผม เวลาพวกขนมนมเนย เวลากินเวลาเลอะแค่เอาผ้าชุบน้ำบิดหมาดๆเช็ดเช็ดเช็ด ออกแล้วก็ยังเข้มอยู่ยังไม่ซีดนั่นเองนะครับ เราก็จะเคลือบอย่างนี้ให้หมดเลยนะครับ ตามคอนโซลเลยเคลือบให้หมด ส่วนวัสดุที่เป็น piano black หรือหน้าจอพวกนี้นะครับ เราก็แนะนำให้ลูกค้าติดฟิล์มใสกันรอย protect เอาไว้นะครับ เวลาเราเอามือไป touch หรือบริเวณตรงนี้ เวลาเราชอบเอากุญแจหรือเอาของเอาแก้วอะไรวางเนี่ยมันจะได้ไม่เป็นรอยง่ายนะครับ ตรงนี้เราก็จะติดไว้ให้หมดเลยนะครับ ก็เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ และถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจอยากเคลือบโปรแกรมตัวท็อปสุด Premium Super Resin นะครับก็ติดต่อมาได้ที่บ้านคนรักรถจังหวัดเพชรบุรีนะครับ โปรแกรมเคลือบตัวนี้นะครับ ราคานะครับอยู่ประมาณคันนี้ สองหมื่น กลางๆเท่านั้นนะครับ ตัวท็อปหลังจากได้รับโปรโมชั่นส่วนลดแล้วนะครับ ก็ลองสอบถามกันเข้ามาดูเพราะว่าแต่ละช่วงโปรโมชั่นจะไม่เหมือนกันนะครับ เอาเป็นว่า สามหมื่น มีทอนยกเว้นรถไซส์ใหญ่จริงๆ อย่างเช่นรถตู้อะไรเงี้ยก็อาจจะมี สามหมื่น นะครับนิดหน่อยนะครับ ใช้เวลาในการทำงานมาเช้าเย็นเสร็จ แต่ขอเป็นการนัดล่วงหน้านะครับ ถ้าไม่นัดอาจจะวันเดียวไม่จบ อาจจะติดงานอื่นอยู่ก็อาจจะต้องจอดรถ หนึ่งถึงสอง วันนะครับผม แต่ถ้านัดวันเดียวจบแน่นอนนะครับ ใครสนใจนะครับติดต่อพี่โน้ตบ้านคนรักรถได้ตามเบอร์โทรและ ไลน์ ไอ ดี ของร้านได้เลยนะครับ ยังไงเพื่อนๆสนใจคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อให้เพื่อนๆที่ออกรถใหม่ป้ายแดง อยากเอารถมาเคลือบ อยากเอารถมาปกป้องอย่างนี้นะครับ ก็จะได้งานดีๆพรีเมียมสไตล์บ้านคนรักรถไปนะครับ ไปก่อนครับ สวัสดีครับ